โอ้โห น่ากินมาก เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ กรอบมาก นำถั่วลิสงนะคะ มาต้มสัก 5 นาทีก่อน นอกจากเป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วยเนี่ย จะทำให้ถั่วเนี่ยกรอบนุ่มอร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับถั่วลิสงทอด สูตรเอาไปต้มก่อน สูตรนี้นะคะ นอกจากจะได้ถั่วลิสงที่กรอบอร่อยสะอาดแน่นอนแล้ว ยังจะไม่เหม็นหืนเก็บได้นานด้วยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เปิดแก๊สไฟแรง ตั้งกระทะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทำให้เขาละลายก่อนนะคะ เราจะนำถั่วลิสงนะคะ มาต้มสัก 5 นาทีก่อน นอกจากเป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วยเนี่ย จะทำให้ถั่วเนี่ยกรอบนุ่มอร่อย แล้วก็ไม่ต้องทอดนานเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลาในการต้มสัก 5 นาทีนะคะ ต้มถั่วครบ 5 นาทีแล้วนะคะ นำถั่วมาน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ แช่ลงไปในน้ำเปล่า น้ำเย็นน้ำประปาทั่วไปเลยนะคะ เราจะได้ถั่วที่แบบว่าเขาควบแน่นความร้อนความเย็นนะคะ เสร็จแล้วเตรียมทอดนะคะ เปิดแก๊สไฟกลาง ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันสำหรับทอด น้ำมันร้อนแล้ว นำถั่วที่เมื่อกี้เราเอาไปแช่น้ำพักให้สะเด็ดน้ำแล้ว เอาลงทอดเลยค่ะ หมั่นคนตลอดเวลานะคะ เพราะว่าถั่วเนี่ยเขาจะได้ร้อนสุกทั่วนะคะ ด้านล่างจะได้ไม่ไหม้ เราก็คนจนกว่าถั่วเขาจะเหลืองสีสวยนะคะ ตอนนี้กลิ่นถั่วหอมมากเลยค่ะ หน้าตาน่ากิน สูตรนี้เราไม่ต้องทอดนานเลยค่ะ เพราะว่าเราต้มเนี่ยทำให้เนื้อถั่วเนี่ยเขานุ่มในระดับหนึ่งแล้ว เมื่อเขาเจอความร้อนในการเอาไปทอดเนี่ย เขาจะแบบว่ากรอบมาก กรอบนอกนุ่มในไม่แข็งเม็ดร่วนนะคะ สีถั่วยังไม่แบบไหม้เกรียมหรือยังไม่สีเข้มไปกว่านี้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ เพราะว่าความร้อนที่มันระอุเหลืออยู่ในน้ำมันเนี่ย มันจะทำให้เนื้อถั่วเนี่ยสุกกำลังดีเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็เอายกขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย เดี๋ยวตอนนี้ความร้อนที่อยู่ในถั่วเนี่ย จะทำให้สีถั่วเนี่ยเหลืองสวยกรอบกำลังดีเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เขาสีเข้มในกระทะนานๆนะคะ เดี๋ยวมันจะยิ่งไหม้แล้วก็ยิ่งขมไม่อร่อย พักจนสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เราก็เอากระดาษซับนะคะ กระดาษซับน้ำมันหน่อยนะคะ แล้วก็เทใส่จาน พร้อมเสิร์ฟทานเล่น ทานจริงได้หมดเลยค่ะ เวลาจะทานก็โรยเกลือหน่อยนะคะ สูตรนี้ถ้าเก็บเนี่ยให้เขาหายร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กระปุก ใส่ถ้วยอะไรก็ได้ แล้วหาฝาปิด เก็บได้นานเลยค่ะ ไม่เหม็นหืนด้วย โอ้โห น่ากินมาก เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือกรอบมาก อร่อยมากเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ถั่วลิสงทอดสูตรนี้ รับรองเลยว่ากรอบอร่อยไม่ผิดหวัง ทอดเองไม่ต้องไปซื้ออาบัง ขั้นตอนแสนง่าย เจ๊ปานขอตัวเอาถั่วลิสงไปเสิร์ฟก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ